สวัสดีครับ ซีรีส์ชุดเปลี่ยนสายไฟห้องเครื่อง Jeep Cherokee ตอนนี้เป็น episode ที่ สิบห้า แล้วครับ วันนี้ก็จะมาเก็บชุดนี้ครับ แผงชุดนี้เครื่องเสียงถือโอกาสเปลี่ยนเป็นตัวใหม่แล้วครับ ไม่ได้เจียนะครับ แต่เป็นไพโอเนีย รุ่นที่ถูกที่สุดครับ <laughs> ถึงมันจะเป็นถูกที่สุดแต่มันก็ไพโอเนียนะนี่เดี๋ยวเราจะมาเก็บตรงนี้ครับ เอาละลุยเลย ในนี้ขี้ฝุ่นเยอะครับ เอาผ้าชุบน้ำเช็ดซะหน่อย ตรงไหนเช็ดได้เราก็เช็ดครับ ตัวนี้สกรูแค่ตัวเดียวครับ ตรงนี้ ถ้าใช้ไขควงไฟฟ้านี่ ให้ใช้เกียร์อ่อนๆไว้นะครับ แล้วก็ช้าๆไม่งั้นมันจะแตกหมด อันนี้ช่องใส่วิทยุเนี่ยนะครับ เดิมของผมอะวิทยุมันจะยึดไว้ข้างใน แล้วก็ เวลาเราจะเปลี่ยนวิทยุทีนึงครับก็ต้องถอดหน้ากากชุดนี้ออกมา ชุดลายไม้เนี่ยครับ ทีนี้มันมีวิธีการอยู่ ผมขี้เกียจถอดละ เวลาจะเปลี่ยนวิทยุก็ง่าย ๆเลย ก็ใช้วิธีเสียบตรงนี้ แต่วิธีการนั่นคือ ไอ้ความสูงของตัวเนี้ยหนึ่งดินตัวเนี้ยกับช่องเนี้ยมันจะได้ แต่ความกว้างเนี่ยมันไม่ได้ ให้ใช้วิธีตะไบครับ เราจะตะไบขอบนี้นิดนึง ประมาณข้างละสองมิล ไม่ถึงสามมิลครับนิดเดียว ปุ๊บเนี่ย ใช้ตะไบจะง่ายที่สุดแล้วก็มันจะไม่ค่อยแตก ต้องระวังด้วยหลังถ้าผมจะเปลี่ยนวิทยุเนี่ยก็ง่ายแล้วไม่ต้องมารื้อหน้ากากลายไม้ตัวนี้ออกแล้ว โอเค ครับ สำหรับซีรีส์ชุดเปลี่ยนสายไฟห้องเครื่อง Jeep Cherokee episode ที่ สิบห้า ขอจบในชุดนี้ก่อนนะครับโปรดติดตามตอนต่อไปครับสำหรับตอนนี้แค่นี้ก่อนนะครับ เหนื่อยแล้วครับ สวัสดีครับ